สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและก็ขอบคุณเจ้าของที่ให้เราดูแล วันนี้เราจะมาทำการขูดหินปูนใน สุนัขพันธุ์ อารามิวซึ่งเป็นสุนัขพันธุ์ที่คล้ายๆกับไซบีเรียน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นพันธุ์ที่ขนหนาขนยาว แล้วก็มีน้ำหนักเยอะกว่า ซึ่งลักษณะของสุนัขพันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์ที่ใจดีตามปกติ หินปูนนี้ถ้าหากว่าดูแลหรือว่า เหมือนกับ การเลี้ยง มีสิ่งเอื้ออำนวยในการขัดฟัน สำหรับสุนัขพันธุ์ใหญ่เราจะไม่ค่อยพบ หินปูนเท่าไหร่ ซึ่งตัวนี้เป็นสุนัขที่หินปูนค่อนข้างมาเร็วเหมือนกัน เพราะว่าจากประวัติอายุน้องอยู่ประมาณช่วง สองถึงสาม ปี แล้วก็พบว่า คุณหมอบอกว่าเนื้อฟันคล้ายๆกับว่าไม่ใช่ฟันที่เป็นลักษณะปกติ ซึ่งปกติฟันตัวนี้จะเป็นสีขาว แต่ตัวนี้ออกสีเหมือนกับไม่ใช่ขาวแบบธรรมชาติอ่ะ เดี๋ยวลองดูว่าคุณหมอปาล์มตรวจเช็คทำฟันแล้ว พบว่าเป็นอะไรบ้างสงสัยอะไรบ้าง แล้วก็ให้คุณหมอแนะนำเกี่ยวกับการดูแลฟัน การขูดหินปูน บ่อยถี่แค่ไหน หรือว่าหลังจากขูดไป สำหรับสุนัขควรมีวิธีการจัดการอย่างไรเพื่อ เพื่อช่วยในเรื่องของการ กลับมาเป็นซ้ำของหินปูนช้า หรือไม่ขึ้นมา แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการจัดการ เชิญคุณหมอปาล์มอธิบายให้ฟังหน่อยนะคะสำหรับเคสขูดหินปูน ตัวนี้ค่ะ
ค่ะก็จากการตรวจฟันนะคะพบว่าฟันน้องคนนี้ก็จะมีลักษณะสีเหลืองมากกว่าปกติ แล้วก็จะมีเรื่องของฟันที่บิ่นแล้วก็แตกแตกที่อ่ามีการเสียหายไปจากการกัดของแข็งๆหรือกัดแทะมาอย่างยาวนานนะคะหินปูนมีประมาณนึงแต่ว่าไม่มากส่วนซีกฟันต่างๆก็ แข็งแรงแน่นดีนะคะฟันไม่ไม่ได้พบการโยกของฟันเลยค่ะเหงือกอักเสบไม่พบนะคะแล้วก็ ฟันทุกซี่ยังอยู่สมบูรณ์ดีแต่ว่ามันจะมีฟันหน้าด้านบนที่เป็นฟันฟันแตกลักษณะฟันแตกเห็นเห็นรากฟันเห็นโพรงรากฟันนะคะทั้งที่บริเวณฟันหน้าทั้งแผงแล้วก็ฟันกรามด้านบนค่ะที่เป็นซี่ใหญ่ที่สุดก็ทำการแจ้งเจ้าของไปเรียบร้อยนะคะว่าทำความสะอาดช่องปากและฟันให้อย่างหมดจดแล้วค่ะแล้วก็จะมีส่วนที่สึกหรอ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้จากความซุกซนของน้องที่ผ่านมา รวมทั้งการที่ฟันเหลืองมากกว่าปกติก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการให้ทานยาปฏิชีวนะในช่วงอายุน้อยๆค่ะซึ่งเจ้าของก็ทราบดีว่าทำไมฟันถึงเหลืองแล้วก็ไม่ได้มีข้อสงสัยอะไรนะคะหลังจากที่เราได้แย้งไปว่าเออเขามีฟันเหลืองอาจจะเกิดจากสิ่งเหล่านี้ได้ในตอนเด็กค่ะซึ่งก็โอเค ทำฟันก็ขูดหินปูนใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงไม่เกินหนึ่งชั่วโมงค่ะก็ทำความสะอาดช่องปากและฟันให้สะอาดทั้งหมดนะคะก็จะช่วยในการลดโอกาสเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดโอกาสลิ้นหัวใจรั่วแล้วก็โรคตับไตและโรคอื่นๆตามมาได้ในอนาคตค่ะ
ก็สำหรับตัวนี้ก็ มาขูดหินปูน ก็มาเช้าเย็นกลับ ระยะเวลาการ เตรียมพร้อมในเรื่องของการ งดน้ำงดอาหารซึ่งแน่นอน สัตว์ที่จะทำการเกี่ยวกับการขูดหินปูนได้ในสัตว์ ก็ควรที่จะ ให้เขาอยู่นิ่งๆซึ่งจะทำอย่างไรให้สัตว์อยู่นิ่งๆแม้กระทั่งคนยังมีการให้ยาซึมเวลาที่ทำฟัน มิฉะนั้นสัตว์ก็ จะทำการ ฉีดยาระงับความเจ็บปวดก็คือ ยาซึม ในระยะเวลาที่เราทำงานในช่วงระยะเวลาไม่เกิน สิบห้าถึงสามสิบ นาที เนื่องจากตัวนี้มีเรื่องของการขูดหินปูนทำความสะอาดฟันโดยเครื่องขูดหินปูน สำหรับที่อันยองก็มีพร้อมในเรื่องของการขูดหินปูน อันนี้ก็จะเป็นการฉีดยาให้ ให้เขาหลับ ไปชั่วระยะเวลาประมาณไม่เกิน สามสิบ นาที คุณหมอก็ฉีดยาเรียบร้อยและก็รอการขูดหินปูนสำหรับ ตัวนี้ก็โชคดีที่เป็น สุนัขที่ค่อนข้าง friendly นิสัยดีแล้วก็ ยอมให้เรา จับแทงเส้น นำยาเข้าไปทางหลอดเลือดก็จะทำให้ ยาสลบ เข้าไปได้เต็มๆแล้วก็สลบง่ายใช้ยาสลบไม่เยอะตามปริมาณของน้ำหนักตัวซึ่งในช่วงของการที่ฟื้นตัวก็จะช่วยให้สัตว์เขาฟื้นตัวแบบ smooth แล้วก็สัตว์ไม่ได้ยาเกินความจำเป็นก็จะกำหนดระยะเวลาที่ฟื้นตัวได้พอทำการขัดฟันเสร็จ สัตว์ก็ฟื้นตัวนี้คุณหมอมี recommend อะไรไหมหรือว่ามีความรู้ที่จะมอบให้ลูกค้าหรือว่าท่านผู้ที่มาใช้บริการในอันยองทราบเกี่ยวกับเรื่องของการทำฟันที่อันยองไหมคะ
ก็สำหรับเรื่องของการขั้นตอนหากใครสนใจมาทำฟันขูดหินปูนนะคะก็ฝากงดน้ำงดอาหารก่อนมานะคะอย่างน้อย สองถึงสี่ ชั่วโมงค่ะหลังจากนั้นก็บางท่านสะดวกตรวจเลือดก็ตรวจบางท่านไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็จะดูแลให้ใกล้ชิดแล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะก็วิธีการก็คือให้ยาซึมน้องลดความตื่นเต้นไม่งั้นบางท่านก็จะสงสัยว่าขูดหินปูนแบบไม่วางยาได้ไหมนะคะเราก็ อาจจะ พูดได้ไม่เต็มปากว่าทำได้หรือไม่ค่ะถ้าเกิดทำได้ก็ อาจจะทำความสะอาดไม่ได้ทั่วถึงนะคะอาจจะช่วยในการขบหินปูนแค่ด้านข้างๆเท่านั้นเองที่จะช่วยให้หินปูนลดลงแต่ว่าบางจังหวะถ้าน้องขัดขืนหรือว่าตกใจมากนะคะพวกเศษน้ำต่างๆมันอาจจะเข้าหลอดลมหรือว่าสำลักน้ำได้ค่ะถ้าเกิดว่าน้องเกิดความเอ็กไซต์หรือตื่นเต้นเกินไปก็จะเป็นอันตรายมากกว่าการให้ยาซึมหรือยาสลบนะคะในกรณีที่ น้องหมานะคะอาจจะ ใช้ยาซึมยาสลบค่ะก็จะค่อนข้างปลอดภัยเหมือนน้องคนนี้เราก็จะเห็นว่าหลังจากขูดหินปูนเสร็จอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการปล่อยฟื้นนะคะก็จะมีตากระตุกค่อยๆกลับคืนขึ้นมาแล้วก็ ตื่นขึ้นมาเป็นปกติค่ะ
ก็สำหรับ ตัวนี้ก็ตามที่เราคุย ไปให้ฟังว่าการฟื้นตัวก็ฟื้นตัวค่อนข้างดี สำหรับตัวนี้ก็ไม่ได้ ตรวจเลือดแต่ว่าเจ้าของยืนยันว่าสุขภาพแข็งแรงเจ้าของโทรมาปุ๊บก็ทำปั๊บแล้วตอนเย็นเจ้าของก็มารู้มารับสัตว์ปุ๊บปั๊บเลยก็เสิร์ฟตาม ที่เจ้าของ อ่าต้องการ สำหรับตัวนี้ก็ฟื้นตัวพร้อมกลับบ้านแล้วสำหรับท่านใดที่ต้องการทำฟันก็สามารถ มาได้เลยที่อันยอง เราสามารถทำให้ได้ทุกวัน ทุกเวลา สำหรับคลิปนี้ก็จบไปด้วยภาพน่ารักของน้องนะคะสวัสดีค่ะ